เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ สมคิดเชื้อคงเพื่อไทยจากอุบลราชธานีในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่าพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ย เราก็คาดหวังผมก็เชื่อว่าสมาชิกทุกท่านก็คาดหวังว่าจะเป็นการปฏิรูปองค์กรตำรวจซึ่งเป็นการปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดในกระบวนการยุติธรรม ก็หยิบเอาตำรวจมาทำก่อน แต่ถามว่าเท่าที่ทำมาเท่าที่พูดคุยกันมาวันนี้วันที่2เนี่ย หลายท่านก็ตำหนิติติงหลายเรื่องซึ่งผมก็เชื่อว่าคนที่เขียนกฎหมายคนที่จะออกใน กฎหมายเนี่ยจะต้องละเอียดแล้วก็จะต้องรับฟังสมาชิกให้มาก ผมเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างน้อยผมยก เช่นท่าน พันตำรวจเอกทวีสอดส่องขออภัยที่เอ่ยนามท่านอดิศรเพียงเกตพยายามที่จะเอาภาคประชาชนเข้าเป็นกรรมการกตรกตชเนี่ย ซึ่ง แม้จะ เป็นไปได้น้อยมากแต่อย่างน้อยๆก็ยังคำนึงถึงว่า คนที่เป็นฐานมาจากภาคประชาชนภาคเอกชนเนี่ยพอมีสิทธิ์บ้าง คือถ้าเขียนแบบนี้เนี่ยก็อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปสักครู่ มันก็กลายเป็นรัฐตำรวจรัฐราชการอย่างใหญ่ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาจริงๆจังๆให้พี่น้องประชาชนได้อีก วันนี้เราพูดคุยกันหลายเรื่องแต่พี่น้องประชาชนก็สงสัยว่าเอ๊ะการปฏิรูปตำรวจเรามาพูดเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรทั้งหมดเนี่ย วันนี้เขาบอกพี่น้องประชาชนจะได้อะไรผมก็ตอบว่าเราก็ได้จากกฎหมายฉบับนี้สร้างความเป็นธรรมสร้างความทันสมัยให้กับองค์กรตำรวจ แล้วองค์กรตำรวจเมื่อได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายแล้วก็จะไปสร้างความเป็นธรรมสร้างกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นให้กับพี่น้องประชาชน สิ่งหนึ่งที่อยากเห็นก็คือว่า วันนี้เราพูดถึงเรื่องกตช.อยู่เนี่ย ก็ อย่างน้อยก็เห็นด้วยว่าอย่างน้อยๆนายกมาเป็นกรรมการด้านนโยบาย แต่สักครู่นี้เพื่อนสมาชิกผมก็ไปเปิดดูมาตรา14เอ้านายกอีกแล้วเหรอจะไปนั่งตรงนั้นอีกแล้วเหรอผมว่ากรรมาธิการเสียงข้างมากต้องคิดนะครับว่า มันมากไปหรือเปล่า แล้วคณะกรรมการทั้งหลายเนี่ยมันเป็นกลายเป็นหน่วยราชการใหญ่ๆอีกหน่วยหนึ่งไปสร้างอาณาจักรอีกหน่วยหนึ่งมันปฏิรูปหรือเปล่า ผมเรียนอย่างนี้นะครับท่านประธานนะ เรื่องปฏิรูปเนี่ยผมก็ไปอ่านในคุณสมบัติคณะกรรมการกตล.ก็ยังไม่เห็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเลย มีแต่เคยเป็นผู้บัญชาการมาเท่านู้นเท่านี้กี่คน3คน แล้วเพื่อนข้าราชการตำรวจเยอะๆระดับประชากรตำรวจที่ตำแหน่งน้อยๆอย่างเช่นจ่าดาบลงไปเนี่ยเป็นแสนคนนะครับเขาอยู่ตรงไหนอะ เขาอยู่ตรงไหนของกรรมการชุดนี้เขาไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเหรอ เขาไม่มีความสามารถอะไรเลยเหรอ หรือจะเอาตำรวจใน153 ปีก็ยังได้ อย่างน้อยให้เขามาเป็นกรรมการตัวเองบ้าง เขาจะได้สะท้อนความคิดเห็น ผมฝากอยู่เรื่องหนึ่งครับท่านประธานนะ ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปอย่างไรก็พยายามทำกัน สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยพูดถึงกันเลย ดีนะครับที่เอาผอ.สำนักงบประมาณเข้ามานั่งด้วย ต้องพูดถึงเรื่องค่าตอบแทนตำรวจด้วย ทำไมล่ะครับให้เขาเข้าเวรตำรวจผู้ปฏิบัติอยู่เวรอยู่ยามอยู่กันไม่รู้กี่วันอะไรนึกอะไรไม่ออกก็ตำรวจนี่แหละ พวกดาบตำรวจพวกร้อยตรีร้อยโทอายุ53นี่แหละ ไปทำแล้วเขาไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรเลย มันก็คือปัญหาเริ่มต้นของคอร์รัปชันเริ่มต้นของการทำไม่ดี คณะกรรมวันนี้พอทางตำรวจมานั่งเยอะเนี่ยลองไปคิดดูนะถ้าให้เขาเข้าเวรแล้วจ่ายตังค์เขาสิ หาเงินให้เขาสิครับ เอาละเวรหนึ่ง600 800ก็ว่ากันไป นี่ไม่ให้เขาสักบาท ค่าน้ำมันเติมเอง ไปไหนมาไหนหากับข้าวกินเองแล้วเราจะหาความยุติธรรมกับตำรวจได้ยังไง ท่านลองไปคิดเรื่องนี้ถ้าจะปฏิรูปจริงจังต้องทำเรื่องนี้ด้วยแล้วผมก็หรือผมอาจจะอ่านไม่เจอ ค่าตอบแทนเหล่านี้ล่ะครับคือสิ่งที่ สร้างให้ตำรวจมีศักดิ์ศรีมากขึ้น ไม่ต้องไปตั้งด่านเอา100 200อย่างที่เขาเห็นกันเขาพูดกันเนี่ย ไม่ต้องไปทำผิดผมเชื่อว่าตำรวจส่วนมากเนี่ย เขาอยากเป็นตำรวจดีทั้งนั้นแหละครับเขาไปปฏิบัติงานเนี่ยเขาไม่อยากเป็นตำรวจที่ถูกกล่าวหา ว่าเก็บตังค์ไว้เรียกตังค์หรอกครับ คณะกรรมการตำรวจทั้งหลายต้องคิดเรื่องนี้ด้วย แล้วก็คิดกันให้เป็นละเอียดเลยว่า ทำไมล่ะพยาบาลเขามีค่าเวรได้อะ8 ชั่วโมงเขาก็มี ทำไมตำรวจไม่มีล่ะครับ มันก็จะลดปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเราจะได้ตำรวจดีๆมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนก็ฝากเป็นข้อสังเกตในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ